จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ XYZ นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ปั่นคนนะครับ คือผมจะเข้าไปที่แชทโลกแล้วก็หาทีมแบบนี้นะครับ เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ เรากดเปิดไมค์นะครับ แล้วก็จะเปิดเพลงดังๆ
ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน อุ้ยเปิดเพลง
มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็หาต่อกันเลยโลกตอนนี้มันยังไม่ค่อย work เดี๋ยวเรา ลองสุ่มซีไปหาคนเปิดไมค์กันดีกว่า Let's go ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ รู้สึกว่า เขาจะ มาด้วยกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ท้ายชื่อเขาน่าจะมาด้วยกันแหละ โอเคเดี๋ยวเราเปิดเพลงกันเลยนะครับ
ไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้
เพลงไทย
เพลงใหม่ เรารีเพลงใหม่นะครับ โห
ลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา
โอเคครับ เดี๋ยวผมว่า เราจะลองรีเกมสักรอบหนึ่งแล้วเราก็จะหาแชทโลกใหม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการรีเกมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาหาคนในแชทโลกดีกว่า
สวัสดีครับ
ได้มาแล้วครับ นี่เขาเปิดไมค์ด้วยนะทุกคนเขาเปิดไมค์ด้วยนะ
นอนนอน ฮัลโหล
เราจะทำตามสัญญาไหมนี่
วันที่ชาติและองค์ราชา
เอาไม่ใช่
มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ
โอ้โห
นี่คือคำสัญญา
เพลงนี้ใช่ไหม
วันนี้เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้าม
โอเคครับ ผมว่าก็เราก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับ ไม่งั้นเนี่ยช่องผมอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับ คอนเทนต์นี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ จะได้ดูก่อนใครเลยนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย